ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงมนสายเฮงนะครับ วันนี้ลุงมนมีอะไรจะบอกนะครับ ลุงมนเพิ่งนึกขึ้น พื้นที่ของแผงลุงมนนี่ครับเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงมากเลยนะครับ แผงลอตเตอรี่ลุงมนนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยง คือเสี่ยงรถเสี่ยงโชคนะครับ ไม่ใช่เสี่ยงรถไม่ใช่เสี่ยงโควิดเด้อเป็นพื้นที่เสี่ยง เสี่ยงโชคนะครับ ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงโรคนะ
พี่มนว่าอะไรนะเมื่อกี้
พื้นที่แผงลุงมนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับ
เสียงอะไรครับ
เสี่ยงโชคนะครับ ไม่ใช่เสี่ยงโควิดนะ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ พื้นที่ของลุงมนนี่นะครับ
พี่มนนี่
เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับ เสี่ยงโชคนะครับ ไม่ใช่เสี่ยงโรค นี่นะครับ
ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยว ช่าง
ใช้ด้วยกันได้ไหม
เดี๋ยวช่าง
มันสามารถกดหา
ขอย้ำนะครับ พื้นที่ <laughs> เป็นพื้นที่ที่เสี่ยง เสี่ยงมาก เสี่ยงโชคนะครับ ไม่ใช่เสี่ยงโรค เสี่ยงโชคเด้อครับบ่แม่นเสี่ยงโรคเด้อ โอเค
แบบนี้แหละ เพราะว่าเขาส่งมาแล้ว ว่า
ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวพี่ซื้อให้
พี่ดูก่อน
ไม่วันนี้พี่จะเข้าไป ของขวัญปีใหม่ว่าจะซื้อของขวัญให้โจ้อยู่เพราะว่าคราวที่แล้วโจ้เอาถุงมือมาให้ไง
ขอย้ำนะครับ พื้นที่ของลุงมนเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับ เสี่ยงโชคนะครับ ไม่ใช่เสี่ยงโรคเด้อ ขอย้ำขอย้ำ
รถยนต์ไหม ไปด้วยกันไหม ไปร้านคุณตา